ครับ เรียน รองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้านะครับ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า2ครับ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นและคณาจารย์นะครับ แล้วก็ผู้บริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ผู้ที่อยู่ใน onsite และก็ทางออนไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการศึกษา จัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม Environment Impact Assessment หรือว่า EIA นะครับของโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนนะครับ ซึ่งที่มานำเสนอวันนี้ก็จะมองให้เห็นว่า เราจะทำ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ หรือเป็นที่ยอมรับของชุมชนหรือไม่ มีปัจจัยอะไรที่ทำให้สำเร็จเราก็จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ครับสำหรับความเป็นมานะครับ ที่เราจะต้อง มีโครงการโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนเนี่ยเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าเดิมของเรานะครับคือโรงไฟฟ้าน้ำพองเนี่ย ผลิตไฟฟ้า มามากกว่า30 ปีแล้วนะครับซึ่งก็ควรจะปลดระวางไปแล้วล่ะแต่ เพื่อความมั่นคงเราก็เดินต่อไปอยู่นะครับ โรงไฟฟ้าน้ำพองเนี่ยครม.เขาอนุมัติเมื่อปี 2532 นะครับ แล้วก็เริ่มก่อสร้างนะครับ พอก่อสร้างเสร็จแล้วก็มีการ จ่ายกระแสไฟฟ้านะครับเชิงพาณิชย์ เรามี2ชุดนะครับเราเริ่มจ่ายเชิงพาณิชย์ชุดที่1เนี่ยเมื่อปี 2534 นะครับ แล้วก็จะมีชุดที่2เริ่มจ่ายเชิงพาณิชย์ปี 2536 นะครับ เรามี นายกรัฐมนตรีมาทำพิธีเปิดนะครับโรงไฟฟ้าอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่29โทษทีวันที่19พฤศจิกายน 2537 ตอนนั้นพระท่านนายกชวนหลีกภัยนะครับ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ ในการจะสร้างโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนเนี่ยครับ จำเป็นจะต้องมีการศึกษา EIA นะครับ เพื่อ ประกอบในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยแผนพัฒนากำลังผลิต ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับหรือ PDP 2018 นี่ กำหนดให้โครงการโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทน ขนาดกำลังผลิตตามสัญญาเนี่ยที่650 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็กำหนดให้จ่ายไฟเชิงพาณิชย์นะครับในปี 2568 นะครับเพื่อทดแทนของเดิมทั้ง2ชุดนะครับ ในการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย EIA เนี่ย ตามโครงการพัฒนาที่ต้องทำ EIA มีอยู่ 35 ประเภทนะครับโรงไฟฟ้าน้ำพองอยู่ในลำดับที่ 18 คือถ้าใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไม่เกิน 3,000 เมกะวัตต์นะครับไม่เกิน 3,000 เมกะวัตต์ตั้งแต่ 10 เมกะวัตต์ขึ้นไปจะต้องทำ EIA นะครับต้องทำ EIA แล้วก็จำเป็นจะต้องศึกษาตามกฎหมายครับ ทีนี้ในภาคส่วนนะครับ ภาคส่วนในการกระบวนการทำ EIA เนี่ยเราก็มีกฟผ.กฟผ.นี่ก็คือหน่วยงานเจ้าภาพก็คือหน่วยงานอสคคือฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ให้ผู้จัดทำรายงานนะครับ ซึ่งเป็นนิติบุคคลหน่วยงานที่มารับจัดทำรายงานของเราเนี่ยก็คือบริษัท COT หรือ Consultant of Technology นะครับ แล้วก็มีหลังจากที่ศึกษาแล้วก็จะส่งให้หน่วยงานเพื่อพิจารณาก็คือคชกคือคณะชำนาญการนะครับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติหรือและสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือสผนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้คณะกกวลหรือคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งรายงานให้กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมรับทราบนะครับ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการครับกับกิจการพลังงานหรือกกพนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อนุญาตนะครับแผนพัฒนาโครงการนะครับโรงไฟฟ้าลำพองทดแทนเนี่ยในการศึกษานะครับ ในการศึกษานี่ใช้เวลาศึกษาประมาณ 1 ปีนะครับ 1 ปี ส่วนอีก 1.5 ปีหรือปีครึ่งเนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนการขออนุมัติอนุญาตโครงการนะครับ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 2 ปีครึ่งนะครับ 2 ปีครึ่ง แล้วก็จะมีการก่อสร้างเรื่องก่อสร้างใช้เวลาประมาณ 3 ปีนะครับ คาดว่าจะเริ่มจ่ายไฟเข้าระบบได้ในต้นปี 2568 นะครับ ประเด็นในการศึกษานะครับ ประเด็นในการศึกษาก็มีกรอบในการศึกษาอยู่แล้ว ตามสผที่เขากำหนดมา ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาพและสังคมนะครับ ในการจัดทำรายงานเนี่ยแล้วก็การอนุญาตเนี่ยรวมเวลาทั้งหมด 2 ปีครึ่งเนี่ยเรามีการกิจกรรมต้องทำ activity อะไรบ้างนะครับ มีประเด็นอะไรที่สำคัญจะต้องทำให้เป็นตามกรอบที่กำหนดเราเริ่มลงนามสัญญากับบริษัท COT นี่วันที่ 31 กรกฎาคม 2562 หลังจากนั้นเดือนสิงหาคมนี่เราก็เริ่มศึกษานะครับ ก็โดยบริษัทที่ปรึกษาที่จัดทำรายงานก็คือ COT เริ่มศึกษานะครับ ในการศึกษาเนี่ยมันจะมี การประชุมรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนเนี่ยอยู่2ครั้งตามกรอบที่เขากำหนดมานะครับ ครั้งที่หนึ่งเราศึกษาวันที่ 29 กันยายนประชุมนะครับวันที่ 29 กันยายน 2532 รายละเอียดจะเล่าให้ฟังในตอนที่เราจัดประชุมนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจวัดคุณภาพตามของเขานะครับ2ฤดูคือฤดูฝน กับฤดูแล้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการจัดอีก เวทีการประชุมครั้งที่สอง นี่ก็ เดือนกรกฎาคม 2563 เราจัดเป็น2เวทีทำไมเป็น2เวทีแล้วก็จะนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการ จัดทำรายงานครับ ฉบับร่างแล้วก็ให้คชก.เขาพิจารณาว่าสิ่งที่เราดำเนินไปตามกรอบในการศึกษาแล้วก็ความคิดเห็นของประชาชนนี่เรา มีการจัดทำรายงานตรงกับที่ เขา จะ อนุญาตหรือเปล่านะครับ ก็เขาก็พิจารณา 2-3 รอบนะครับกว่าจะสำเร็จนะครับหลังจากนั้นก็จะส่งให้กกวล คือกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับเป็นผู้อนุญาตครับก็ใช้เวลาในการ พิจารณาของคชก.อยู่ประมาณ8 เดือนจริงๆไทม์ไลน์แล้วกรอบเวลาก็ประมาณ1 ปี แต่เนื่องจากคชก.พิจารณาเร็วขึ้นทำให้ล่นเวลามาตั้ง4 เดือนนะครับ แล้วก็กกวลพิจารณา ในกรอบประมาณ3 เดือน ก็เสร็จประมาณได้รับความเห็นชอบนะครับวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ซึ่งตามแผนนี้อยู่ที่เดือนกันยายนก็เร็วกว่าแผน3 เดือนนะครับ สิ่งที่เป็นไปตามกรอบเวลาเนี่ย มันก็มีหลายปัจจัยครับ มาพูดถึงเรื่องการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับไม่ว่าครั้งที่1หรือครั้งที่2ใน การจัด เวทีเนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องมีการชี้แจงและประชาสัมพันธ์โครงการนะครับอย่างน้อยก็15 วันนะครับ ถึงจะจัดได้นะครับซึ่งเราก็มีการชี้แจงผ่าน จังหวัดผ่านอำเภอโดยแทรกวาระในการประชุมของส่วนราชการทั้งของจังหวัดทั้งของอำเภอ โครงการของเรานี่อยู่พื้นที่ รัศมี ที่อยู่น่ะมันอยู่ครอบไป2อำเภอ นะครับ2อำเภอ6ตำบลนะครับ6ตำบล แล้วก็44หมู่บ้านนะครับ เราก็ชี้แจง เผยแพร่นะครับประชาสัมพันธ์ให้ ทุกภาคส่วนรับทราบนะครับไม่ใช่ แจ้งคน2คนหรือแค่หมู่บ้านนะครับไม่ได้นะครับ ทีนี้ในการประชุมครั้งที่หนึ่งเนี่ย ตอนนั้นนะเราประชุมเปิดเวทีประชุมเนี่ย ในวันที่ 29 กันยานะครับ ที่หอประชุม 50 ปีโรงเรียนน้ำพองศึกษานะครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น โดยมี คุณสมรักเพชรเจริญ ซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการแผนงานโรงไฟฟ้านะครับ กล่าวรายงาน แล้วตอนนั้นมีท่านนายอำเภอสุภชัยลีเขาสูง เป็นนายอำเภอน้ำพอง ซึ่งท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ แล้วก็ท่านก็ ให้ข้อแนะนำมีอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับการจัดเวทีนี้ แล้วก็มีหลายภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าเป็นองค์กรอิสระประธานสภาอุตสาหกรรมขอนแก่น ส่วนราชการ ชุมชนนะครับ ผู้นำชุมชน ให้ข้อคิดเห็น เยอะแยะนะครับ แล้วก็ในขณะนั้นก็มีผู้อำนวยการตอนนั้นมีคุณณรงค์ไตรกิจวัฒนกุลนะครับ เป็นผู้อำนวยการนะครับ ก็มากล่าวปิดการประชุมนะครับ ในเวทีการประชุมนะครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมเราประเมินไว้ประมาณ 700 นะครับ 700 คนตามหลักในการ จำนวนนับจำนวนนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 935 คนที่ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็มีผู้แสดงความคิดเห็นนี่ 26 คนนะครับ ในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเรา ค่อนข้างจะ กังวลใจแล้วก็เราก็ศึกษา ดู case study หลายที่ไม่ว่าจะเป็นที่แม่เมาะหรือโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานี ว่ารูปแบบเขาจัดไงมาตรการรักษาความปลอดภัยการคัดกรอง การตรวจอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า เราจะให้เวทีล้มไม่ได้ เนื่องจากว่า เราจะต้องทำให้มันสำเร็จครับ ซึ่งก็มีหลายหน่วยงานที่เอามาช่วยโรงไฟฟ้าน้ำพอง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความปลอดภัยที่กรุงเทพครับนายอำเภอท่านก็ให้ข้อมูลให้อะไรให้ความอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับ สำหรับประเด็นความคิดเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเสนอใน หลังต่อจากนี้ไปครับ ทีนี้เวทีที่สองเนี่ย ประชุมครั้งที่สองมีเนื่องจากว่าเรามี โควิด -19 นะครับโควิด -19 มาตรการของจังหวัดเนี่ยเขาก็ เข้มงวดนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะจัดได้หรือไม่ได้ แต่ทางผู้บริหารของกฟผ.เนี่ยพยายามว่าต้องหาวิธีการให้ได้นะครับ สรุปแล้วเราเลยก็เลยแบ่งเป็น2เวที2เวทีครับ เวทีที่หนึ่งเรา จัดประชุมวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 ณ หอประชุม 50 ปีของโรงเรียนน้ำพองศึกษาครับ ในเวทีนี้เราแบ่งเป็น2ห้องนะครับ2ห้อง ห้องประชุมใหญ่คือ จะไม่ให้แออัดนะครับ ให้ลด จำนวนลงมาเนื่องจากมาตรการโควิดนะครับ เราคาดการไว้ประมาณ 400 คนนะที่เข้ามาร่วมครับ ส่วนเวทีที่2วันถัดมาก็คือวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ เรามาจัดที่ หอประชุมที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์นะครับ เราประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ200 ถึง 250 คนนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมนะครับ สำหรับมาตรการต่างๆ เราก็ทำตามที่ สาธารณสุข แล้วก็ประกาศของจังหวัดนะครับ ว่าเราต้องมีมาตรการอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าการลงทะเบียนห้องประชุมต้องดำเนินการยังไง ห้องน้ำทำยังไง เราก็พยายามทำอย่างเคร่งครัดตามมาตรการที่ทางจังหวัดทางสาธารณสุขเขาให้มานะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่อยากให้เกิดคลัสเตอร์ประชุมรับฟังความคิดเห็นแล้วก็กังวลเราก็พยายามทำเต็มที่นะครับ ในการประชุมครั้งที่2เนี่ยเวทีที่1เนี่ย ก็ มีผู้เข้าประชุมทั้งหมดนะครับมีผู้เข้าประชุมทั้งหมด 473 คนจากประเมินไว้ที่ประมาณ 400 ก็ใกล้เคียงนะครับ มีผู้แสดงความคิดเห็นอยู่ 16 คนนะครับ มีทั้งพระสงฆ์นะครับ มี ประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ มีองค์กรอิสระนะครับ ก็ ให้ความคิดเห็นนะครับ หลากหลายนะครับ เราจะมีการแบ่งสิ่งที่เขา เป็นห่วงมีความกังวลนะครับ ว่า จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนเวทีที่2นี่ก็เช่นกันครับ ก็มีหลากหลาย อาชีพหลากหลาย มีทั้งองค์กรอิสระเช่นเดียวกันนะครับ เวทีที่2เนี่ยค่อนข้างจะองค์กรอิสระค่อนข้างจะเยอะนะครับ เข้ามา ก็มีผู้เข้าร่วม ประชุมนี่335 คนจากประเมินไว้200ถึง250แล้วก็มีผู้แสดงความคิดเห็น อยู่14 คนนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นเราก็แบ่งออกเป็นหมวดหมู่นะครับ เป็นหมวดหมู่ว่าเขามีความกังวลอะไรบ้าง เขาสนับสนุนอะไรบ้าง เขามีปัญหา อะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งนะครับ ด้านรายละเอียดของโครงการเนี่ย ทางผู้แสดงความคิดเห็นเขาเป็นห่วงเป็นกังวลว่า เราใช้เชื้อเพลิงอะไรกันแน่ เพราะว่าชุมชนโรงงานต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย บางครั้งเขาก็ ใช้ถ่านหิน ซึ่งชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาไม่อยาก ให้ใช้ถ่านหิน เขาอยากมั่นใจว่าโรงไฟฟ้าน้ำพองเนี่ย ใช้ถ่านหินจริงหรือไม่ แล้วก็มีการอธิบายลงในรายงาน เพราะว่าเครื่องจักรที่เราออกแบบมาเนี่ยรองรับเฉพาะก๊าซธรรมชาติเท่านั้น และก็มีเชื้อเพลิงสำรองคือน้ำมัน ซึ่ง ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เราไม่ใช้ถ่านหินแน่นอนครับก็ชุมชนเขาก็เห็นด้วยนะครับ ทุกข้อกังวลเนี่ยเราลงในจัดทำรายงานทั้งหมดนะครับเพื่อให้คชก.เนี่ยเขาพิจารณาว่าโครงการเราเนี่ย ทำตามนั้นหรือไม่นะครับเพราะเป็นหลักฐานไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเขาก็กังวลเรื่องแหล่งน้ำ เขาบอกว่าแหล่งน้ำเนี่ยมีจำนวนจำกัดถ้าโรงไฟฟ้าน้ำพองสร้างขึ้นมาเนี่ย จะใช้น้ำมากกว่าเดิมไหม จะ แย่งน้ำชาวบ้านอะไรไหมอะไรพวกนี้เขาก็เป็นกังวล ของชาวบ้านนะครับ เราก็ตอบไปเลยว่าโรงไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่ๆก็ใช้น้ำลดลงก็ไม่มากกว่าเดิม ไม่มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนด้านที่สองครับด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมนี่เขากังวลเรื่องผลกระทบน้ำทิ้ง เพราะมีเหตุการณ์หลายเรื่องปลาตายบ้างเรื่องอะไรบ้างคุณภาพน้ำทิ้งจะเป็นยังไง คุณภาพอากาศเป็นยังไง เราก็ตอบไปเลยนะครับก็ลงในรายงานหมดคือ มาตรฐานของเครื่องจักรเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเรื่องคุณภาพอากาศที่ออกไปแล้วก็ตามด้วยการควบคุมของ ด้านกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพอากาศ ยังไงมันก็ต่ำกว่าเดิมแน่นอนนะครับดีกว่าเดิมแน่นอนไม่เกินเดิมนะครับ แล้วก็ ผลกระทบอื่นๆเขาก็เป็นกังวลนะครับแล้วก็ถูกบันทึกไว้ทั้งหมดแล้วก็ลงในรายละเอียดนะครับลงในรายละเอียด ต่อมาด้านสุขภาพก็อยากให้ กังวลว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บจากการดำเนินงานของโครงการเกิดจากโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเราก็บอกว่า ทุกด้านเนี่ยเราก็อธิบายได้หมดเขาก็อยากให้มาตรวจสุขภาพตรวจอะไรเราก็ เราทำตามความ จำเป็นนะก็ตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็อธิบายไปนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งคือด้านสังคม ด้านนี้มีข้อแสดงความคิดเห็นเยอะแยะนะครับคือเรื่องกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เขาบอกว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้านี่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ย แม้แต่ไข่แดงจริงๆก็โครงการอะไรก็ไม่ผ่านหรืออะไรไม่ได้คือกฟผ.เองเนี่ยนำเงินไปให้กับกองทุนซึ่งกองทุนเขาก็มีการบริหารจัดการของกองทุนอยู่แล้วซึ่งกฟผ.ไม่สามารถจะเข้าไปก้าวก่ายตรงนี้ได้นะครับเราก็ให้ทางผู้นำชุมชนหรือโครงการต่างๆไปศึกษารายละเอียดของโครงการว่าทำไงถึงจะผ่านไปได้นะครับ การจ้างงานท้องถิ่น ก็กังวลเหมือนกันว่า โครงการน้ำพองนี่ทำไม จะจ้างที่อื่นไหมอะไรพวกนี้เราก็เขียนในรายงานไปแล้วว่า เราจะจ้างแรงงานท้องถิ่นไม่น้อยกว่า 75% ก็ ชาวบ้านก็สบายใจส่วนเรื่องอื่นๆด้านอื่นๆนะครับก็เขามองว่าโครงการนี้มีประโยชน์นะครับต่อประเทศชาติโครงการเป็นมีประโยชน์มากกว่า ผลกระทบนะครับอันนี้เป็นที่เป็นการสนับสนุนนะครับ สุดท้ายนี้เราก็บอกว่าโครงการนี้ก่อนจะก่อสร้างหรือระหว่างก่อสร้างหรือระหว่างดำเนินการ เราจะมีมาตรการทุกมาตรการไม่ว่าด้านสิ่งแวดล้อม เช่นฝุ่นเรื่อง เสียงเรื่องอะไรเนี่ยเราจะมีมาตรการซึ่งมีแผนงานมากำกับให้เราปฏิบัติตามนะครับ ด้านการจราจรเหมือนกันด้านความปลอดภัยด้านอะไรพวกนี้ก็มีหมดนะครับ ทั้งสองเวทีที่เราจัดก็ราบรื่นนะครับราบรื่น ก็ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ก็ ส่งผลให้ ไปนำเสนอให้กับคชก.แล้วก็กบล.สำเร็จนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จอีกตัวหนึ่งครับที่เราทำนะครับ เราโรงไฟฟ้าน้ำพองมีอยู่ กิจกรรมกับชุมชนอยู่3โครงการใหญ่ๆ แต่อย่างอื่นก็เยอะนะครับ แต่เรามี3โครงการใหญ่ๆ โครงการแรกก็คือโครงการยามพี่ยามน้อง ที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเราจะไปรับฟังความคิดเห็นของชุมชน ผลการดำเนินงานของเราเป็นยังไง มาตรการสิ่งแวดล้อมเราทำอย่างนี้ เอาค่าให้เขาดูไปอธิบายให้เขาฟัง เราจะไปตอนเย็นนะครับ โดยทีมประชาสัมพันธ์ของโรงไฟฟ้าและก็ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เข้าไป 44 หมู่บ้านเราเข้าไปหมด อย่างแม่เมาะเขาก็เข้าไปเคาะประตูเลยนะครับ ทุกหลังคาแล้วครับ นี้เราเข้าไปทุกหมู่บ้านเข้าไปถามทุกสุขของเขา ก็ได้รับ ข้อเสนอแนะมาเราก็มาดูว่าเรามีแกลบมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงหรือ เปลี่ยนแปลงบริบทหรือไปสื่อสารให้เขาทราบ แล้วก็ได้รับข้อมูลมา แล้วก็ไปถ่ายทอดให้เขาดูนะครับ ก็ เยอะมากครับทุกหมู่บ้านเราไปนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่ง หลังจากที่เราไปหาเขาแล้วเนี่ย เราก็เชิญ หลังจากที่เราไปบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย เราก็มีโครงการโรงไฟฟ้าท่องเที่ยว เชิญเข้ามาดูงาน เชิญเข้ามาศึกษางานว่าโรงไฟฟ้าเราเป็นอย่างนี้ ตรงกับที่เราไป บอกเล่าให้เขาฟังไหม เขาก็ชื่นชมมากเนื่องจากว่า สิ่งที่เขาเห็นน่ะ เป็นจริงแล้วก็เขาได้ความรู้อะไรต่างๆมากมายนะครับ อีกโครงการหนึ่งครับ โครงการ สื่อสารกับหน่วยงาน ราชการก็คือทั้งจังหวัดทั้งอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ หัวหน้า ผู้นำชุมชนนะครับ กลุ่มเยาวชนต่างๆ โดยผ่านกิจกรรมฟุตบอลนะครับ กีฬาต่างๆ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้เราก็จะได้รับ การสอบถามมีแบบสำรวจความพึงพอใจหรือประเด็นต่างๆที่ มีความเห็นกับ ทางโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็ได้นำมาพัฒนาส่วนใหญ่นะครับ ก็เห็นด้วยกับโครงการ ผลการสำรวจของ Third Party นะครับ ก็ประมาณ 95% ขึ้นไปที่เห็นด้วยกับโครงการนะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการนี้ครับ ก็จะมีเรื่องความมั่นคง ถ้าไม่มีโรงไฟฟ้าทดแทนแล้วเนี่ย ความมั่นคงก็จะไม่มีนะครับในระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็สร้างรายได้แก่ท้องถิ่นโดยผ่านภาษีและบำรุงท้องถิ่นนะครับ แล้วก็สร้างอาชีพนะครับ คนที่อยู่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการจ้างงานท้องถิ่นอยู่แล้วครับ ก็มีรายได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีกองทุนนะครับ มีการดำเนินงาน ส่งเงินกองทุนมี2ช่วงนะครับ ช่วงก่อสร้างเนี่ยจะได้เงินกองทุน เมกะวัตต์ละ 50,000 นะครับ เมกะวัตต์ละ 50,000 ถ้าคิด 650 เมกะวัตต์แล้วเนี่ยก็จะประมาณ 30 ล้านบาทต่อปีนะครับในช่วงก่อสร้าง 3 ปีเนี่ยครับ ส่วนอีกเงินก้อนหนึ่งก็ช่วงดำเนินการของเราก็คือโรงไฟฟ้าเดิมเนี่ยยังเดินเครื่องอยู่นะครับ ก็จ่ายเงินเข้ากับกองทุน หน่วยละ 1 สตางค์ ถ้ากำลังผลิตณปัจจุบันนี้เคยได้ 50 ล้านบาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 30 ถึง 50 ล้านบาทต่อปี รวมแล้ว 2 ก้อนนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ 70 ถึง 80 ล้านบาทต่อปี ซึ่งชุมชนเขา เข้าใจครับเขาก็สนใจมาก ก็อยากให้เกิดโรงไฟฟ้าทดแทนขึ้นมานะครับ ก็ ในการศึกษาก็สำเร็จนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่เราทำลงมาเนี่ยก็ ทำให้ชุมชนเขามั่นใจนะครับ ก็ส่งเสริมแล้วก็ไม่มี ข้อโต้แย้งอะไรนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้ท่านวิทยากรครับท่านวิทยากรอยู่บนเวทีสักครู่นะครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้ว่าการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจได้มอบของที่ระลึกครับขอเรียนเชิญครับ ครับผมขอเสียงปรบมือทุกท่านครับ ครับผมขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าท่านวิทยากรได้นำเสนอเรื่องโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนนะครับก็หวังว่าโรงไฟฟ้าน้ำพองเองผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับจังหวัดขอนแก่น